โอ้ยดอกมันมีผู้เดินดึงลงหันข้าง
เออข้างๆก็ได้
ได้
เด้อมื้อนี้มายกเสาเอกเสาโทเพิ่นเด้อมื้อนี้
แล้วสิฮ้อนฮ้อนลงมาเบิดฮ้อนจะเทิงฮ้อนแล้วก็ย้อนลงย้อนลง
นะ นี่เสาเอกเสาโทเพิ่น
เวลาอามาที่ขาแล้วหลายอยู่
งานเสี่ยออด
เขาบอกแอะพวกเขาอันนี้เนี่ยเขาสมัยมหันเนี่ยเขามา
ผู้ใดที่มาเอา
เจ็ด อืมคิดต๊อก ไอ้เคยค่อยนี่แล้วมันหักลวงมันหักลวง
สบายแล้วนี่ใส่เสาปูนใส่ท่อนี่สบายแล้วนี่
มันหักลวง
โอ้ยก็กว้างหั่นล่ะปานนั้นยังอยากได้นำเฮาอีก บ้านแล้วว่าเราขออยู่ได้ โอ้ยบ่ให้แล้วซะนี่ข้อยก็ยังบ่อยากขายได้ล่ะตัวนี้หั่น
ถ้าข่อยบ่ยากถ้าข่อยบ่
มันบ่แม่นพี่น้องแล้วข้อยบ่ให้ซ้ำได้
ถ้าข่อยบ่มีเงินข่อยบ่ขายดีนะข่อย
ไว้เด้ซั่นคือบ่ให้ข่อยแหน่ซั่น
บ่ขาย
ต่อไป แสดงว่าแสดงว่าข่อยก็บ่แม่นพี่น้อง
นี่ให้ นี่บ่ ค่อยค่อยจะให้ล้านนึงไปให้กว่าไพ่หั่น
บ่ล้านนึงเขาก็บ่เอา
ว้าย ได้เบิดแล้วซั่นเขาบอกล้านนึง
เอาไว้ให้ลูกเอาไว้ให้ลูกก่อนบ่เดียวมัน
พูดเนี่ยไล่มันไปอยู่ไกลๆพูน
มา
มันยังบ่ไกลหนทาง มันยังบ่ใกล้หนทาง
ง่ายแน่ใส่ท่อสบาย
สิบห้าเมตร
ยกขึ้นง่าย
ไว้ก็บ่ซ้ำซาวเมตรน่ะเนาะ อืมโอ้ยายนี่
มันไผสิอยากขายมูลพ่อพูดแม่คันบ่เกินประมาณนี้เลยมันเจ้าว่า
บ่เกินบ่เกิน บ่ได้ขาย
บ่แม่นพี่น้องก็บ่ให้
นี่บ่
คิดว่าเราบ่มีหม้องปลูกเรือนเด้
บัดข้อยอยากขายนะคือบ่มีผู้ซื้อ
เป้าไปใส่มันเอามาได้ไหม เนาะยายเลย
ขาย
บ้านพร้อมที่ดิน
บ่ซื้อเลยเนาะ
บ้านพร้อมที่ดินขายเบิดเลย
อืม
สิบล้านนะ
นะยก มันมาแล้ว
ไว้ย้ายนี่นะย้ายเสานี่นะให้ลุงซาน ย้ายเสานี่ไปใส่หมุมยกเลยเดี๋ยวนี้
กราบมึงนี่ยังบ่จักถึงมาก่อน
ถึงเอาหยังอันเอาเอาหยังยกนี่ฮะ
คนนี่แหล้วยกรถ
บ่แล้วมันบ่มีคนแนวอันจับ
หมอหลายคนลุมหมอ
โอ้ย
นี่ไม่
นี่ไม้นี่สอดสอด
แนวหักตายเด้เนี่ย
มามามาอยาก
แล้วหามโลล่ะ
โอ้ย ต้นไหนเว้ยจักมึงไหนเว้ยเราสิเอานี่บอก
นี่นี่ก็ต้นนี้แหละครับ
วันนี้บ่แล้วบักสร้างเกือมันคือนานมาแท้ว่าปิ้นหูมันนี่บ้านนี่
ไปเด้อฮะ
เอาแล้วเบิ่งแล้วเขาให้เบิดแล้ว
สองต้นนี่
แม่นอยู่สองต้น
ยกสองสองต้นนี่
อืมหมอพามมาแล้ว
มีต้นนั้นกับต้นนี้
มันสิปิ้นหูไปทางไหนมันสิปิ้นหน้าไปไส
หูไหนก็ได้นี่ว่าบันวันนี้หลับนี่นะมีเท่านี้เลย
จ่อเอาบ่
ก็บ่ได้หางานหยังหรอก
นี่บ่ยากดอกนี่ไปยังตีก็ถึงไปยังตีก็ถึงนะมันไปออกแอบ
ใส่ไว้เบิด
ไว้เฮาก็อวยบ่หันหลุดแล้ว เนาะลุงซาน
เออ
พลิกมาเลยพลิกมาเลย
โอ้มันสิหักได้
ตัวไหนตัวนี้บอก
อันนี้ตัวเพิ่นเฮ็ดมานี่สองเสานี่
ก็แม่นอยู่หั่นแหล้วเฮาบ่ย้ายไปใส่หลุมมันบ่
เออไปโน่นแล้ว
เออง่ายหั่นนะมันไหวอยู่บ่ล่ะเกิดขึ้นนานมาเด้อซะ
ไปนะมา โอ้ยก็นี่แหละมาหา
มันต้องมีแนวมันยกแต่แม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงซานเอาไป
เสื้อข้าวหั่นนะ
บ่มีบ่
ทีนี้เสื้อขาวข่อยเอามาอยู่
มันมันสั้นบ่ได้เลยมัน
ไปพานเนาะ
บ่อันนี้บ่ใหญ่ตอน
ห้องเกิดอยู่บ่ห้อง
บ่แล้ว
เอารถยกเลยยกเลย
ยกมาไว้นี่แหม
บ่แล้วให้มันมาค้ำมาหยังมาแล้วหั่นนะให้มันมา
โอ้แล้วก็ตั้งมาสักวันมันบ่ลงง่ายๆหรอกนะสองต้นหนึ่งมันหลายต้น
บ่เฮายกมาไว้นี่นะเดี๋ยวนี้
มาแขกเลยไล่เฝ้าไล่ไหล
เด้
เดี๋ยว ก่อนยามัน เอายังงูก็
โอ้ง่ายเสามาไว้หลุมมันนี่นะ
โอ้
เชือกให้ถูกต้องฮะนะ
ต้อง
ต้องยกไปแล้วนี่ยกมาสอดหาไปไม่
โอ้
สบายแล้วมัน
บ้าขึ้นนานมาเลย เพื่อนถ้าหยอดน้ำพดอยู่บ่
อ๋อเรากับพันแล้วอยู่ ระวังตก
แล้วไปหาเมื่อวานเนี่ยคือว่าได้เป็นหยังหรอก
หาหมอพ่อหมอนะมองต่อเลือด
โอ้ย
อันอนามัยนี่บ่
นี่ก็ไปส่งยาให้พ่อ
อนามัยนี่ก็ถาม อนามัยเร็วอยู่หรอกอนามัยโรงพยาบาล
มันเป็นตามหมู่บ้าน
โอ้
หน้า
หมอกับมันไม่มาหอยหมอหันจักกูแล้วฮอดเวลาเขาบ่ได้จังมา
ไปแล้วหมอเขานั่นแล้ว
เจ็ดโมงเจ็ดโมง
หมอหมอกล้วยอันนั้นก้อนแล้ว
หมอกล้วยเจ้าท่าบ่
เออ แต่ที่อันนั้นเด้ที่อัน อันน้องหมอปีมหั่นดิ เอาลุงรัก
เอาท่านแหละมันจังได้
เจ้าย่างคุณ
โทรหามาเกิดด้วยฮะคือบ่มาหา
เอาไหลมาบัดนี้ ไหลมาอีก
สร้างจะได้บุนี่ว่า
ไหลนั่นเลย
เดี๋ยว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 เอาไว้ห้อง
โอ้ห้องกับห้องสิ
พอวันนี้พอ หาไม่ดันตีนไว้เริ่มไม่แป้นดันตีน
โอ้ยมันดันบ่ได้หรอก ที่แต่คนสู้เอา
โอ้ย
นี่นะด้านในได้ได้ยีรอกเอาไม่คำมือสิก็ได้อยู่ นั่นใส่อยู่
เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังเลยบ่ต้องเอาไป
เดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่
บ่ก็อวยอวยไปกันนะพี่
ย้ายเข้ามานี่
มา
เอาเอาเอามันยังก้อนเอาตอนก้อนยัง
ไม่
ตอนนั้นก็ย้าย
เอาเอาไปพี่ทำไมลุงซัน มันจังดันดันดันทางนี้ได้
เอาไปตอนนั้นไปหัน
เอาไปดิ เอาไปดิ ทำไมได้มัน
บ่ดันตีน
เอาไม้ห้องพยัด เร็ว
โอ้ไปอีก
ไปที่ลุงซัน
เอาขึ้นเอาขึ้น
เออ
กำลังเอา
เจ้าที่เจ้าทาน นี่ผู้ข้าได้ขันหา ขอเชิญขอนิมนต์ออกจากสถานที่นี้เพราะว่าลูกหลานเขาผู้เพื่อน
แล้วสร้างมาบ่ได้
ดีมีแห้งเขามีโชคมีลาภ
เกี่ยวกันเลย
มีอายุมันขวัญยืน
มาก่อนจะเอาหน้าได้
ลูกไปลูกไปให้
เอาหน้าได้
ไป
ทางไหนได้เบิด
ได้เบิด
โจ้เอา
นี่จ่อเขาจ่อ
เอาพลิกดูฮะ
สี่ด้านเอาต้น
มันต้องเอามาทางสีได้มันจังได้มันจังสีได้เพราะว่ามัน มันสีกระสั้นชิดตัวนี้นะ
จ่อเบิดตัว
อืมมันสิจ่อเอาดอกมีสว่างอยู่
คือแอมนี่เธอแอมมานี่เธอไปแอมมานี่แอมมาสิ
อืม
แม่นอันนี้เป็นห้องโถง
หันของโแห้งสบายเลยข้างในก็ได้
เอา
นี่มัน ระวัง
ได้ไปข้างไหน
ว่าปวดเครื่องเสียงไม่อันนี้เลย
ไปเลยยายจ้อยไปเสร็จแล้ว
ก็ให้เรา
เอ้ยอย่ามาเปิดดิคุณเรามันสิเป็นบ้า
วันนี้มาเอากระทงไปนี่ให้
บ้าจังได๋ซะดอก
อะไรก่อน
เอากระทงแต่นอกให้เดียว
เออแขกใช้บ่
ติดไม่ให้หยังครับบ่ติดมาเปิด
ว่าหยอก
จับคนนี้เด้อ
ว่าหยอกละ
จุดเทียนก็ให้จุดเนาะ
เจ้าสิติดมาให้หยังเจ้าติดมาบ่เปิด
เออเพิ่นเฮ็ดว่าอันนี้เพิ่นเพื่อที่สิมาอันนั้นนี่เขาเขาก็มาย้ายเสาผ้าเพิ่นนะ
ง่ายตาดีเนาะไม่ใช่
เออ
จะสร้างได้มาก่อนมาหานี่นี่
สร้างต่าง
ต่างได้สั่งอ่านสั่งอ่าน
อ่านบ่
ห่วยห่วย
บ่อวยก็ได้นะ
บ่บ่บ่
สิอวยมันเฮ็ดหยัง
อันนี้อ้วยอ้วยไปปลูกเพราะว่ามันสิได้กระชั้นชิด
นะบ่ต้องอวยมันยกได้อยู่เว้ย
แล้วมันเตะลงนี่แล้วมัน
มันคือเสาไม้ได้
เสานี่ก็เคยเห็นมาแล้วล่ะ
เออ
บ่แล้วมันมันต้องปล่อยลงอีกเด้ปล่อยปล่อยขึ้นหลังอีกเดี๋ยวมันเพราะว่าเฮาคันนมยกขึ้นมันสิตก
ก็ไหลยกไปหลายๆคนก็ไหลอยู่ขึ้นก็ได้ตัวมันคนมาอยู่ทั้งนี้มันห่วย
เอาเสาใดก้อนนี่ที่ปลูกปลายไว้นี่
ให้เพิ่นนั่นเพิ่นบัดเทื่อ
ยกมาไหลอยู่ได้ตัวเขา
เพิ่นจะได้ผูกอักผูกใส่
สามคน
แม่นอยู่
เสากลม
เพิ่นจักว่าจะให้ยกเสาใดต้องเสาเอกก่อนล่ะจักมันต้นใดเออ
เอกกระโทนี่แหละสองอย่างนี่
แม่นมันเพราะว่ามันมีเสาสองต้นเลย
เมียเพิ่นก็ยังใส่เราอยู่บ่ว่าซั่น
แล้ว
นะผู้เฮียน
หังวันทาสัพพทา
ตั้งแต่ไป